ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมช่างรุ่งโซลาร์เซลล์อีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีกันที่ โคราชนะครับผมกับ ชุด สูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับสูบน้ำ สระนะครับตัวนี้ทั้งสระทั้ง บาดาลนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่าง นะครับ ก็ใช้ สูบจากสระขึ้นนะครับ ใช้ด้วย ระบบหอยโข่งนะครับหอยโข่งโซลาร์เซลล์ พันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผง mono half cell นะครับผม ก็เปลี่ยนระบบนะครับตอนแรกก็ใช้ นะครับ ขึ้นกับรถปิกอัพคันนี้นะครับผม เปลี่ยนมาใช้เป็นรถเข็นเพราะว่าปิกอัพจอดตายนิ่งนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ก็เลย ต้องเปลี่ยนสถานะนะครับ ให้มาอยู่อย่างนี้เพื่อเคลื่อนที่ได้นะปิกอัพจะจอดไว้นานมากนะครับก็เลยเกิดอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ เปลี่ยนมาใช้นี่ครับ รถเข็นเคลื่อนที่นะครับไปได้ทุกที่ ครับแรง เบานะครับเบาเบามือเบาแรงนะครับไม่ต้องเข็นหนัก นะครับผมไปได้ เกือบทุกพื้นที่นะครับที่มีน้ำให้ดูด มีน้ำให้สูบนะครับผม ส่วนปั๊มบาดาลนะครับเราก็จะติดไว้สองกล่องข้างกันนะครับผม ปั๊มบาดาลก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ นี่ปั๊มบาดาลจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ใช้มาประมาณ ถ้าติดตามคลิปช่างรุ่งนะครับก็จะ รู้นะครับว่ากี่ปีตัวนี้ใช้มาแล้วสี่ปีนะครับยังไม่มีปัญหา ครับผมใช้สูบลง ไปที่สระนะครับ พอในสระเต็ม ก็ใช้หอยโข่งนะครับสับเข้าไปได้เลย ใช้หอยโข่งปิดปั๊มบาดาลก็สับเข้าที่หอยโข่งเพื่อสูบจากสระ นะครับผมตอนนี้ช่างนะครับช่าง ก็กำลัง ทำระบบนะครับกับ ชุด รถเข็นโซลาร์เซลล์เคลื่อนที่นะครับผม เดี๋ยวจะ ให้ดูตอน เข็นไปนะครับ ว่าแรง ใช้กำลังเบานะครับเบาเนี่ย ใช้มือเดียวมือเดียวนะครับได้เลยสบายๆนะครับผม เป็นการเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ นี่ครับก็เก็บ ใส่สองตู้นะครับ พับลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ พับได้เก็บได้นะครับ อ่ะลองใส่ดู นะครับผม หนักไหม น่าไม่หนักเลยนะครับ เบาใสและเบาแรงดีครับผม ดูการโยก สบายสบายครับ ทีนี้ไปไหนก็ เรียบง่ายหรือว่า จะ เอาขึ้นรถ ไปที่ไหนก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ ทีมงานช่างรุ่ง ขอจบคลิปไปก่อนสวัสดีครับ